ตักบาทขาดน้องผลงานเพลงของอาจารย์ดอกรักดอกสะแบกเกสอนงามจังหวะช้าช้าตักบาทนาเกโวเขาายโอ้สำไวาไปไหนแฟนพี่คุณซาซื้อขนมปังมาเพื่อร้อยช่างแต่เจ้าไม่มี จังเง่และหาชนทั่วโอ้แม่ทุนมัวอยู่ไหนคนดีขบวนแห่เระ่ล้ลานวันผู้คนแนอันจริงชายมากมีหนุ่มสาวเขาแต่งตัวโกตักบาทเทโวกันยอย่างสุขีเรายัง เกลยืนอยู่ตรงนี้คนดีถือถาดขนมส่วนพี่รังร่งมเราสองสุขีเคยถ่ายภาพไว้ถูกใจคนโกดอกทํำแบงโฟโตติ๊กโชว์ทุกปีตักงบาทนาเทวเศร้ามองตามหาน้องไม่พุมสักงทีหรือลืมวันออกพรรษา วายืนเศาหรือีขึ้นไปตามหาบนยอดพระบาทใหม่พระสังขังจายพระนนก็ไม่